สวัสดีครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ
พี่ลองดูติดนะติดนะลองดูพี่
<coughs> วันนี้มา ตอนนี้อยู่ที่ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ นะครับ
งั้นเดี๋ยวเป็นเสียงพี่
เบิ้งในกระหัวปลอม
เอาเลยนะ
เพจมอนสองพันแต่คนเบิ้งเป็นแสน มันคนละอันกันได้เด้
มันคนละอย่างมันมันยืยอดไล่ยืยอดเบิ้ง
ได้ยินไหมหนึ่งสองสาม
บังปะ
โหลหนึ่งสองสามได้ยินอยู่ใช่ไหม
ได้ไหม
พี่ขอเช็คก่อนนะคะ
บังปะ
ลองลองพูดนะคะพี่คะ
อืม
ไม่บังปะเนี่ยไม่บังนะ
พี่ลองพูดให้หนูฟังหน่อย
หนึ่งสอง
โหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเสียงดังฟังชัด
อืมเสียงดังฟังชัด
บอดบังเยอะปะเนี่ย
เหรอ
พี่มาก็พูดช่องของมอสผมพูดช่องผม
อืมอืม
เดี๋ยวแต่ที่เว้า
ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวพี่ถือกล้องนี้
ให้บาสด้วยตัวกลางเลย
เนี่ยพี่ตุ้ยพี่ถือ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมได้รับ รับเชิญนะครับรับเชิญมาอีกแล้วนะครับกับช่อง
เอาละคะ ใครเอาไป
มอสทะเลนะครับแล้วก็
กับเจริญทองชาแนล
พี่เป็ดเจริญทอง
ใครเอาไป
เดินทอง Channel
เจริญทอง Channel นะฮะวันนี้เป็นเกียรติมากนะครับ
ได้ทำอะไรวะ
พี่นุ่นเรียก
เออไม่ทำอะไรจับกล้องให้ครูเลยเดี๋ยวครูไปซ้อมมวย
มานี่
เออ
วันนี้ปีปีใหม่นะครับก็หลายคนวิเคราะห์กันมากนะครับ
ถ่ายเนี่ยเออนั่งอยู่เนี่ยนั่งถ่ายไป เออ
อ๋อนี่พี่แจ๋วเลย
เออดูดีๆนะ
แจ๋วเลย
โอเค
เออถ่ายที่มอสด้วยถ่ายนี่ด้วยเออ
เอาเลยยัง ตุ้ย โทษนะโทรศัพท์ปิดปิดนั้นก่อน
เออ ถ่ายเอาหมดเลยเออน่ะ
ใครโทรเข้ามาเดี๋ยวโทรไม่ได้
นั่งกลางๆก็ได้นั่งกลางๆ
ทำยังไงนะคะพี่ อ๋อโหมด airplane เหรอคะ
มองเครื่องบินอ่ะตุ้ย
เออถ่ายดิ
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ตื้อไม่เคยขึ้นเครื่องหรอก
ไม่คือ
เลยไม่รู้ว่าโหมดเครื่องบินอยู่ตรงไหน
โอ้ยวิกแตกเทปนี้วิกแตก
เดี๋ยวนะหาโทรศัพท์หากล้องก่อน
อะไร ถ่ายข้างหลังด้วยข้างหน้าด้วย
โอเคค่ะ
เอาเลยนับด้วย
สามสองหนึ่ง
เก่ง
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่เลยนะครับวันนี้ผมก็สมรักคำสิงก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับวันนี้มาช่องนี้เลย
หมอทะเลอ่าแล้วก็ช่อง
มอสทะเลนะครับแล้วก็ ช่องเจริญทอง Channel
เจริญทอง Channel
อืมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โหได้เกียรติว่าผมเนี่ยเข้ามาบ่อยบ่อยประจำเลยเนี่ยจนจะมายึดช่องกันแล้วนะครับ
มึง มึงไม่มาบ่อยมึงมาทุกวัน
มาทุกวันนะฮะมาทุกวัน
มึงไม่ได้มาบ่อยหรอก
อืมวันนี้ก็ปีใหม่แล้วก็หวังว่าแฟนๆคงมีความสุขเนาะ
อืม อืมอืม
วันนี้เปิดหัวเลย
เปิดหัว
เปิดหัวนี่ผม ปีใหม่ว่างๆผมไปดูเนี่ยพี่ต่อยกับพี่เซียนน้อยอ่ะคลิปอ่ะ
ดูเทปกันนะอ๋อดูคลิป
ผมคลิปผมดูมาประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบพี่
อ่าแล้วแล้ว อืมมึงดูมึงมึงคิดว่ามึงสู้ได้
โอ้ยสามารถหมดเต้นอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่ไอเป็ดก่อนไอเป็ดมึงต่อยใกล้ต้อยมึงคิดมึงสู้ได้ไหม
ผมว่าถ้าต่อยเป็นก็ต้อยจริงๆแล้วผมมวยเข่านะผมคนชนะผมยากแต่ว่าพี่ต้อย
อ่าอ่า อ่า
สูงใหญ่อะไม่แน่ผมว่า
คิดว่าสู้ได้ไหม
คิดหนักไม่น่า
ไม่ได้อ่ะ
ไม่น่าถ้าถ้าเป็นบาสบาสคิดว่าสู้ได้ไหม
กับพี่ต้อยผมดูแกต่อยกับพี่อ่ะพี่
อ่าอ่า
พี่นี่เต้นตัวเล็ก
อ่า
ต่อยท้องต่อยหน้าแต่พี่หนีเยอะอ่ะพี่
ไม่หนีได้ไงมันแทงขนาดนั้น
โอ้โหนี่
แล้วมึงจะต้านไหวไหมถ้ามึงต่อย
นี่ยกพี่ถ้าถ้าเป็นผมนะ
อ่า
กับพี่ต้อยอ่ะพี่ต้อยเขาก็ชกสไตล์เขาอ่ะนะครับเดินไปปุ๊บปุ๊บผมก็ตั้งอยู่กำแพงเนี่ยตั้งกำแพงว่าพอแกเดินมาผมก็ถีบถีบกระจับก่อน
อ่า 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 อ่า
นี่ถีบกระจับเลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เพื่อไม่ให้แทง
เดินเดินคนเดินมาถีบกระจับ
อืม
นะครับพอถีบจับพอแกแทงเข่ามานะพี่
อืมออก
ผมก็จะหลบปั๊บ
ออกข้าง
ล็อกเอวปั๊บแล้วหมุนปั๊บปั๊บตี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 เหมือนประทวงประเทียงอ่าหมุนติ๊กติ๊กติ๊ก
อ่าหมุน แล้วก็ทุ่มทิ้ง อ่า แล้วก็ทุ่มทิ้ง
แล้วก็โดนทิ้งปุ๊บแค่นี้ผมก็ชนะแล้ว
มึงมั่นใจขนาดนั้นเหรอ
อ้าวโธ่นี่เดินขึ้นมาเลยครับพี่เนี่ยพี่ต้อยเนี่ยเขาจะเดินเดินตึ้งตึ้งตึ้ง
เฮ้ยมันมีถีบน้ำนะ
เราก็ตั้งเข่าไว้
เออใช่ใช่มีลูกศิษย์
มันมีถีบน้ำนะ
เราก็ปัดอีก
สามคนนั่นแหละ
อ๋อปัด
เออเราก็ปัดใช่ไหมปัดปุ๊บเราก็ถีบสวนปุ๊บ
อ่า เออ
เห็นไหมตั้งนี้นะ
มึงพี่พี่ดูแล้วมึงตาย
เองอย่าเพิ่งเมื่อยนะถ้าเมื่อยเองก็
โอ้โหพี่นี่ มวยเข่าเนี่ยมวยสูงยาวใช่ไหมอย่างพี่เป็ด ไปสอดกับเขาเนี่ยมันก็ตายดิพี่
อ่า
เนอะผมไม่สอน
แล้วมึงนี่คือ
ไม่สอน
ไม่สอดคือล็อกเอวอย่างเดียว
ไม่สอด เวลาแกแทงเข่ามาแทงปุ๊บเราพลิกข้างปุ๊บ
อืม
รวบเอวปุ๊บเลย
อ่าอ่า
อ่า คนตัวใหญ่เนี่ยตัวสูงเวลาอยู่ประชิดเนี่ยเขาตีไม่ได้
อ่า ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
อ่า
ผมเคยทำไอ้นี่ไอ้ไอ้แสนชัยอ่ะ
อ่า
ไอ้แสนชัยอ่ะสมัยก่อนอยู่ผมไอ้แสนชัยสองจิงตาสองคำสิงห์เนี่ย
ต่อยกับ อ่าอ่าต่อยกับใครต่อยกับ
ต่อยกับนพรัตน์
โอ้ยเกียรติกำธรนะนะมวยสูงอ่ะ
อ่า ไม่สูงใช่
เออนี่อย่างนี้เลยแต่ว่าผมไม่ให้ไอ้แสนชัยปั้มนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมให้มันอุ้มกระสอบวิ่ง
อ่า
บอกมึงไม่ต้องไปสู้เข่าเขาเพราะมวยเข่าอาชีพเขา
อ่า
ใช่
เวลาเขาแทงมาปุ๊บล็อกปุ๊บล็อกเอวปุ๊บแล้วก็ใช้ลูกประเทือง
อืม
ซอยตูดเจ๊ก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  แล้วก็เวียงตุ้มชนะเลยพี่
เออพี่อยากรู้เหมือนกันว่ามึงจะสู้มันได้เปล่า
โอ้โหพี่ต้อยนี่ เนี่ยผมดูวันนั้นชก
ใช่ใช่ผมก็ดู
อ่า มันแนวนั้นอยู่แล้ว
เรายืนนิ่งๆเลยเวลาแกถีบมาเราก็ปัดปุ๊บเราก็ถีบสวนปุ๊บโอ้โหตีลังกาถีบปุ๊บปุ๊บตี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 แค่ก็ชนะแล้ววันนั้นพี่หนีเยอะ
อืม อ่า เออกูอยากรู้เหมือนกันอ่ะมึงเจอมันมึงจะเอาเปล่า
นี่นะถ้าเป็นผมชกนะนี่ พอแทงมาปุ๊บผมว่าปุ๊บตีตีตีเฮ้เฮ้เหวี่ยงตุ้มแค่นี้ผมก็ชนะแล้ว
ตุ้มมา อ่าไม่ได้โม้
ไปไหนหมอ
ไอ้ต้อย
เฮ้ย เออตัดตัดแค่นี้ก่อน
อ่าตัดไว้ตรงเนี้ยตรงที่วิเลียไอ้ต้อยก็ได้
ไม่ไม่ไม่ต้องเรียกอะไรเนี่ยตัดตรงไอ้แค่นี้ผมก็ชนะแล้วแค่นั้นนะ
อืมอืมอืม
ตัดตรงแค่นั้นนะแค่นี้ผมก็ชนะแล้ว ก็หัวเราะอยู่ปุ๊บพี่ต้อยโผล่มา
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
เราตัดออกมาที่ไอ้เหี้ย
เรียกไอ้ต้อยก่อน
ไอ้มาด้วยมึงนี่น่ากลัว
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
รอดหมดนะ
อ่ะพี่ต้อยคะเลิกเล่น
ต้องต้องเล่าให้แกฟังก่อนแกได้
เออ
แผลเหรอ
พูดได้
เขาตัดแล้วกูทิ้ง
แกยังทำเป็นเศษอยู่เลย
ยังตัด
ไม่มีมีมี
ฮะ
มันยัง อยู่
เออยังอยู่ถ่ายไว้ถ่ายไว้ตลอดละเออ
เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อเองเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อเอง
ถ่ายด้วยถ่ายข้างหลังด้วย เออถ่ายเอาข้างหลังด้วยเออข้างหน้าด้วย ถ่ายเอาดีๆเออ
ปุ๊บก็โอเคนี่ผมชนะ
เออถ่ายเอา บรรยากาศ
ไปโม่ตัดเลยตัดปุ๊บ
เบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องหลังเออถ่ายเอาเนี่ยถ่ายเอาครูบาสด้วยถ่ายเอาครูบาสด้วยเออ ครูบาสครูเป็ดเองถ่ายเอาทุกมุมเลย เออ เออเองถ่ายไปนั่นแหละเออเองถ่าย เออถ่ายข้างหลังเองด้วย ถ่ายเอาแม่เองด้วย เบื้องหน้าเบื้องหลังผู้ชมเออถ่ายเออถ่ายใกล้เลย
พอแล้ว
มัน
ที่โวยวายดิ
จ้ะ
เฮ้ยสองคนน่ะไอ้บ้าไอ้เป็ดมึงมาชกกันเลยใครชนะเนี่ยเรามาชกกับกู โอ้ยไม่ครับผมผมไปงานไม่ผม
ไปเลย
โอ้ยไม่ครับโอ้ยไม่ครับ ผมไปงานบ้าน ห้ามเลยเบียดก่อนเก่งไอ้มากเราเก่งมาก เบียดเพียวด้วย เพียวเลย
ได้เลย จับ
อาบโซ่ดีๆ อาบโซ่ก่อนพอลอยอยู่แค่นี้ผมชนะแล้ว <laughs> เนี่ย อาบโซ่อยู่
แล้วก็สโลว์ยางมาเออ พร้อมยางพร้อมแล้วนะเนี่ย
ผมกดแล้ว
คุณต้อย
มาด่าผมเลย
เริ่มแรกเลยก่อน นั่งคุยกันอยู่
เมื่อกี้พอสมมุติว่าเออชกกับพี่เป็นยังไงผมบอกว่าโอ้ยแค่นี้
ไม่อยากไปไปมึงนั่งคุยมึงไปกูเข้ามาพอดี
อ่าพี่ได้ยิน
เออ ผมด่าเลย พอนี่พอดีแล้วตัดมึงด่ากูเรื่องอะไรเนี่ยผมก็มึงบ้าเลยนะ
เรื่อง
รู้อะไรเงี้ย
พี่เสร็จน้อยโอ้ผมก็ ล็อกเอวตีตีตีกันเดียวเดี๋ยวฟังผมก่อนดิ
เออ
เดี๋ยวโอ้ผมก็ทิ้งลงแค่นี้โอ้ยชนะแล้ว
ก็นี่ไงก็นี่กูกำลังบอกว่ามึงนั่งคุยเรื่องกูเนี่ย
ได้
ต่อยอันนี้ดีกว่า ถือมาตีมัน
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
แล้วเราดูดีกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ไม่เจ็บ
ไม่
นี่ตรงนี้
ด้วย
มีเสียงด้วย
ด้วยมาถึงตีโต๊ะก่อนไหม
ไม่ต้องอะไรเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้แหละ
เนี่ยฟังเลยไอ้เรื่องนี้กูเหี้ยกูพอ
ไม่เจ็บ
มึงคุยมึงพากูเลย
ไม่เจ็บ
เดี๋ยวกูเดินเข้ามาเอง
แล้วก็บัสบัสต้องบอกว่า บอกว่า บัสพี่ต้อยต้องบอกว่าเดี๋ยวเอ้ย
คุยอะไรกันเร็วๆก็เย็ดแม่สามกองเสียงอยู่นะเว้ย โทษครับโทษครับ เพื่อนเองพูดจาไม่เพราะ
พี่ พี่
กันเอง
นี่นะพอพอห้าสี่สองพี่เดินกันมาเลย
ไปเอาไมค์กับพี่บ้านมา
ไอ้มาดไอ้ละไอ้ไอ้บ้าไอ้ไอ้มาดไอ้เป็ดมึงนินทาอะไรกูมึงชอบกูเหรอตีผมก่อนเลยมึงชอบกูเหรอ คือเดินมาเดินมาอย่างนี้ก่อนเดินมาปุ๊บผมหัวเราะอยู่ฟาดผมก่อน ไป ฟาดก่อน มึงนินทาอะไรกูไอ้มาด เห็นไหม เอาอย่างนี้ ไอ้เป็ดไอ้บาสมึงกันชกกันก่อน
เออแล้วสองคนมึงนะใครน่ามาเจอกู
ใช่ผมก็เลยบอกว่า ไม่ผมไปธุระไม่ได้มึง
เออ
มึงต้องชกกันตอนนี้
มึงในตัวสำคัญเลย
เอานี่หน้ากากใครวะพี่
ท้ากูยินข่าวท้ากูมานานแล้ว
ตีหลังกู
ท้ากูมานานแล้วไอ้กูดีนะ
ตีหลังผม เออ
มึงต้องไปไหนไม่ได้ในวันนี้
เออ
ต้องชก
ไอ้มาดไปเอาเกงนักมวยมาถอดตรงเนี้ย
เออ
บอกว่ามวยถอดรองน้ำมึงถอดตรงเนี้ยมึงหัวแตกคือถอดตรงนี้เลยทีเดียวเลย
เออได้ได้ เมื่อหัวข้อมาถึงตกแต่ที่มึงรู้ได้อีก
อ่า เอาไหม
บอกผมผมก็เสียเลย รู้แล้วรู้แล้ว
ถอดตรงเนี้ย
สามารถ
ผมจะไปเปลี่ยนห้องน้ำไม่ต้องเปลี่ยนห้องน้ำถอดนี่ไอ้มาดไปเอาเกงนักมวยมาเลย
เออ
เราต้องชกกันใครชนะ
มึงวางเนี่ยมึงวางนะคุยกันเดี๋ยวมึงวางเปลี่ยน
ตี
มึงถือมาด้วยดิมึงถือมาเลย
ถือมาเลยถือเท่ๆเนี่ยถือเท่ๆถือเท่ๆ
มึงเดินมาข้างหลังเลยถือ
ถือเท่ๆเอาอย่างนี้เลย ไอ้บ้า ไอ้บ้ามันเสียงดังอ่ะ รู้สึก
มึงนินทาอะไรกู
มึงนินทาอะไรกูไอ้บ้านมึงตัวการเหรอ
เกี่ยว
ไอ้แปดมึงด้วยเหรอเปล่าครับเนี่ย กูได้ยินอยู่เมื่อกี้ ใครใครชอบกูก่อนจะชอบกูนะมึงสองคนมาชอบกันก่อนไอ้มาดมึงเอาเกงมาเลย
ก้องธรณีก้องธรณี
อารมณ์มึงเลยไอ้ต้อย
ก้อยไปไปเดินตั้งแต่เสาโน้นเลย
เรียกหมดเลยไอ้ต้อง
ก้องธรณีดีเซลน้อยเจริญทองสมรักคำสิง
ไอ้ต้องเดินลงมา เปลี่ยนตรงนี้
ไปเดินอยู่เสาโน้นนะ
สามารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้
คุณล่ะผู้กำกับเหรอที่รักพี่มา
เออพอใจ
เอาจริงเดี๋ยวพี่ก็โยน
ทิ้งทิ้งเลยโอ้ยผมล็อกเอวปะเทียงปั๊บปั๊บ ผมเพียงแค่ผมเบียงล้มตุ้มแค่นี้ผมก็ชนะก็หัวเราะฮ่าเข้ามาเลย
อ่า
นี่นะ แค่นี้ผมก็ชนะแล้ว เข้ามาเลยฟาด
อ่าเห็นหัวเราะ
ฟาดเลยนะ
เอายังอ่ะ
อ่าพร้อม
อ่ะ สามสองหนึ่ง
นี่พอแทงปุ๊บผมล็อกเอวฉันลูกปะเทียงซอยแยกแยกแยกเบี่ยงตุ้มแค่นี้ผมก็ชนะ ไม่ใช่ จริงๆวัดใจนี่ซอยจิ๊ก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 
มั่นใจมาก
พอหัวเราะอย่าพึ่งพอผมหัวเราะเข้ามาเลยฟาดเลยเอาใหม่เอาใหม่นะ
เห็น
ฮะเอาไว้นะห้าสี่สามสองเนี่ย พอแกแทงมาใช่ไหมผมก็พลิกปุ๊บล็อกเอวปั๊บ
อ่า
ซอยตูดเจ๊กเจ๊กเจ๊กกระถิงตุ้มแค่นี้ผมก็ชนะ
มึงมั่นใจ
มั่นใจมาก
มั่นใจนี่ ตีตีตีมวยยาวตีผมไม่ได้
มึงนินทาอะไรกู ฮะ
ไม่กู
ใครจะชกกับกูใครจะชกกู
กูไม่เกี่ยวไอ้ไอ้เป็ดกับไอ้บาสมันถามถึงมึง
ไอ้พัดมึงมึงประจันมึงจะเอาไงตรงมึงชกกูใช่ไหม
เขาสมมุติ
ไม่ต้องสมมติว่ากูได้ยินมานานแล้วมึงสองคนนะเปลี่ยนกางเกงมวยไอ้ชาติ
อ่า
เอาเกงมวยมาเปลี่ยนตรงนี้เลย
ว่า เอาเกงมวยมันเด้กูไม่เกี่ยวนะ
ไม่ได้ผม ผมจะไปงาน
ไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้เลยไม่ต้องไปทำนานกูรอนานแล้ว
เฮ้ย
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
กูไม่รู้เรื่องนะอ้าว
มึงไงตัวดี
กูนั่งฟังมันอ่า
เกงมวยไปเปลี่ยนเลยไปลงห้องน้ำมึงตัวเร็วลุก
อ่า เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้
เปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนไหนเปลี่ยนนี่
เปลี่ยนตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่งหนีกลับบ้าน
เปลี่ยนห้องน้ำไม่ได้
ไม่ได้ตรงนี้เลย
เอาเอาอย่างนี้เลยนะ
มาใครชนะเลยนะมันถึงมาเจอกู
อ่าอ้าวมึง มึงมึงต่อยกันไปก่อน ถอดตรงนี้เลย
พอตรงนี้ไม่ต้องไปไหน
ไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนห้องน้ำ
ไม่ต้องไม่ต้องตรงนี้ตรงนี้มึงไม่มีธุระแล้วกูรอมานานแล้วมึงตัวไอ้เป็นไอ้เหี้ยตัวดี
มึงอะชวนมันคุยกัน อ้าวอ้าว
พี่มาศเริ่มก่อนอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับกูกูบอกแล้วมึงสู้
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวยุอะไรไอ้เหี้ยตัวยุอะไรเนี่ย
กูบอกว่ามันสู้มึงไม่ได้แต่มันบอกมันสู้ได้
มันจะต้องต่อยกันก่อนคนชนะมาเจอกู
เนี่ย
เขาเขาสมมุติเขาสมมุติ
ไม่ต้องไม่มีสมมติไม่มีสมมติ
อ้าว
นี่ความสูงก็ใกล้เคียงนี่
มึงรีบเปลี่ยนเลยไอ้เหี้ยรีบเปลี่ยนเลยเร็ว
มึงโดนแน่มึง
อ่า
ถอดเลยถอดเลย
อ่า
ชกกันจริงเหรอ
ตรงเนี้ย
จริงๆ
อ่ะ
เปลี่ยนตรงนี้นะ
เออตรงนี้เลย
เดี๋ยวมันออกกล้องนั่นไม่ได้หรอก
มึงไม่ต้องหนีนะเพราะว่าถ้ามึงไม่หนีกูหนีเอง
เอาเอา เอาเอาเอาไอ้บาส เอาใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
มาไอ้ไอ้ชาติเอารวมมาได้
อ่าไอ้ชาติไปเอานวมให้มัน
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวกูเป็นกรรมการด้วย
กูไม่เกี่ยวนะกูดูเฉย
เออ
เมื่อกี้เขาสมมุติเฉยๆ
ไม่ต้องสมมุตินะนะกูรอมึงไงตัวดีรอมานานแล้วกูเห็นข่าวแหมอยากมาออกกอดเอวกูเดี๋ยวถ้ามึงมึงพายไปก่อน
ไปไปเอาใส่งั้นไอ้ชาติไปเอานวมไปขึ้นเวทีเลย
ถ้าเกิดใครชนะ
ก็เจอกูไง
อ่า
เพราะพวกมึงเนี่ยนะรู้สึกว่ารับหลังกูนี่นะท้ากูต่อยประจำ
อ่าไอ้ไอ้บาสไอ้เป็ดไม่เท่าไหร่ไอ้บาส
จริงไหมไอ้บ้านเป็นพยานได้ยินไหม
ไอ้บาสไอ้บาสไอ้บาส
เออ
เอาให้ตาย
แสดงว่ามีทางสู้นะเนี่ย
เอาให้ตายเอารวมมาแล้วเอา
มีทางสู้นะมีทางสู้
เขาสมมุติ
อ่าไปไป
ไม่ต้องสมมุติแล้ว
เขาสมมุติเฉยๆ
ไม่ต้องในเมื่อสมมุติแล้วจะเอาจริง
อ่าอ่าไปไป
ไป
ดูใครชนะไปเจอไอ้ต้อยเลยนะ
เออ
ไม่เกี่ยวว่ากู
ไม่เงินทองมาวางไว้นี่
เขาใส่ถอดเสื้อหรืออะไร
ไม่ต้องถอดเสื้อแล้วกูต่อให้มึงใส่เสื้อเลยดีกว่า
อืมอาใส่เสื้อต่อยเลย
เออ
แต่
ถอดเลย ไม่ถอดเสื้อไป เสื้อก็ถอดด้วย
เออเสื้อก็ถอดด้วย
เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ
สามสองหนึ่ง
เออมึงบอกไม่
เสื้อเสื้อถอดไหม
เฮ้ยถอดเลยถอดเสื้อถอดด้วยเสื้อถอดด้วย
โอ๊ยมันอายเขามีแต่พุง
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายแล้วไม่ต้องอายแล้วมึง
เอาเอามึง
หัวหน้าค่ายทั้งหมดเลยถอดเลย ไปนี่ด้วยเอานี่ออกมา
ไม่แล้วพี่ต้อยพี่ต้อยไม่ถอดคอยไว้เหรอ
โอ้ ไม่ต้องโอ้นี่ท่าแท้พวกมึงเหรอเนี่ย
เอาจริงเหรอ
อ่า
ไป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 ลองดู
ไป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 
เดี๋ยวกูเป็นแผนกเชียร์
อ่ะกูเป็นกรรมการเอง
อ่า อ่าไป
มามาไป
นั่นแหละพวกมึงอยาก อยากคุยกันนะสมน้ำหน้าเปล่า
ทำตามหัวแจกครับ อารมณ์เขามาจริงครับ
พวกมึง สมน้ำหน้าดิ เอาไปมึงจะเชียร์ใครเนี่ย
ต่อยอยู่บ่
ไม่น่ามาเถียงกันเลย
นะ
วิ่งแกโมโหยิงแกโมโหยิง
มอด ต่อยหรือบ่
ไปท้าให้มันได้ยินนี่
ต่อยอีหลี
มันก็โมโหดิ
ต่อยจริงไหมนี่
ฮะ
ต่อยจริงใช่ป่ะ
จริงเลย
เออ
ไปท้าวะไปท้าชอบท้า
นะครับ ครูก้องบอกต่อยจริงครับว่า ต่อยจริงใช่ไหม
ลุงก้อง
ต่อยจริงเลยนะ
ต่อยจริงแล้วไปเอิญนักมวยมาแหมเดิมพันเด้นี่
เออ เออถือมาถือมาแสนเก่ง
กองเชียร์กูเป็นหัวละสองร้อยนะ
เฮ้ยกองเชียร์กูเป็ดมาเร็วหัวละสองร้อยแล้ว
เฮ้ย
เรียกเหมือนหัวคะแนนเลยนะ
เออ
สู้ๆไอ้เป็ด
นะครับต่อยกันจริงครับ ต่อยจริงครับวันนี้
เอามัด มัด
ตอนเป็นตอนเป็นหนุ่มไม่ได้ต่อยกันครับ
เออ
นินทาพี่ต้อยพี่ถ้ามันต่อยพี่ต้อยตีหัวแตกเลยครับ
เออนะครับต่อยกันจริงครับ
เอานี่ ทำไปฝั่งนู้นผมแดงฝั่งนี้
นี่ครับกองเชียร์ครูเป็ดครับเนี่ยกองเชียร์ครูเป็ด
เอาแล้วเริ่มนะ เริ่มเริ่มเริ่มมาบอกว่าเริ่มเนี่ยเริ่ม
นี่ครับกองเชียร์ครูเป็ดครับมุมแดงครับกองเชียร์ครูเป็ด
ผมทำไหว้ครูเราเอ้ยมึงต้องไหว้ครูเราต่อยเลยเดี๋ยวผมแกล้งไหว้ครู
เออ เอ้ยเชียร์แรงๆนะเว้ยเชียร์แรงๆนะ นี่ของเราฝ่ายแดงขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาข้างบน
กูบอก กูกำกับว่ากล้องพร้อมแล้วบอกแน่กล้อง มึงเอ้ย สองคนมึงคุยกัน ไอ้แบกมายืนนี่ มึงพูดกันนี่นี่เออคุยกันคุยกันกูคนอยู่กันกล้องจับจับยัง จับยังยังเริ่มแล้ว เดี๋ยว
เอาเอาคนประกาศ
เดี๋ยวเริ่มยัง
นี่ครับกองเชียร์มุมแดงครับ
เอ๊ะมา
แดงครับแดงครับดูครับใส่กางเกงแดงด้วยครับดูครับ
อ่ากองเชียร์มุมแดง
เดี๋ยวกูเรียกแก
แดงครับเชียร์แดงครับ
อืม
ฝั่งนี้มึงเนี่ยแหละแค่นี้
มา
เดี๋ยวพี่นั่งดูดิ
มาผมนิดนึงไอ้เป็ดไก่บ้านทำแกล้งคุยกันกล้องจับยัง จับก็เริ่มบอกเลย เรื่องมึงไม่ต้องคุยกันเลยเนี่ยของมึงขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไม่ต้องคุย
ไปไปมันขึ้นไปต่อยอารมณ์ขึ้นแล้วมึง
กองเชียร์ฝ่ายแดงครับ